สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ ชุดนี้เป็นขอบ สิบหก นะคะ มาพร้อมยาง Bridgestone สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก เป็นปี ยี่สิบสอง ค่ะ เส้นสีชัดเจนเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อใหม่ป้ายแดง isuzu ขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้เป็นล้อใหม่ป้ายแดง isuzu ขอบ สิบหก นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ ชุดนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ขอบ สิบเจ็ด ขอบขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้นะคะ <laughs> แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดง ออฟโรดสายลุย ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายชุดเลย สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ จ้า สามารถนำล้อเก่าของลูกค้ามาแลกเทิร์นได้เลยค่ะ ล้อใหม่ป้ายแดง isuzu ขอบ สิบเจ็ด นะคะ มาเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะคะ มันจะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงฟอร์ดนะคะ ขอบ ยี่สิบ มาเพิ่มอีกแล้วนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ จะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ จะเป็นยางใหม่ยางมือสองนะคะ ขอบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด ค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อยู่ตรงไฟแดงปากทางห้องฮีมาจากขอนแก่นนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณห้ากิโลค่ะ นี่เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกๆท่านนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆรวยๆค่ะ